สวัสดีครับ ผมฮอนโจจาก Superbike Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า ประเด็นที่ต้องรู้ก่อนจอง Italjet Dragster สามร้อย กันครับ เรียกว่าเป็นกระแสร้อนแรงเลยนะครับสำหรับ Italjet Dragster สามร้อย นะครับ ตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายในไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยบริษัท Marverick Group จำกัดนะครับ ซึ่งทาง Marverick Group นะครับจะเป็นผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Italjet อย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ วันนี้เราก็เลยจะขอนำเสนอ ห้า ประเด็นที่ต้องรู้ก่อนจอง Italjet Dragster สามร้อย กันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือโมเดลนี้นะผลิตและประกอบในไทยนะครับ ดังนั้นราคาก็เลยจะออกมาไม่ได้แพงอย่างที่คิดหรืออย่างที่ grey market เคยนำเข้ามานะครับ และนั่นจะทำให้คุณไม่ต้องรออะไรเป็นเวลานานๆ เหมือนอย่างรถยุโรปบางค่ายนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ราคาจะไม่เกิน สองแสนหกหมื่น บาท แม้ว่าตอนนี้ทางค่ายจะยังไม่เคาะราคาเป๊ะๆก็ตามนะครับ แต่จากการสัมภาษณ์กับผู้บริหารแล้ว ราคาจะไม่เกินไปจากช่วง สองแสนสี่หมื่น บาท ถึง สองแสนหกหมื่น บาท และจะสามารถส่งมอบรถในล็อตแรกได้ไม่เกินเดือนเมษายนนี้นะครับ ประเด็นที่สามนะครับสำหรับตัวโมเดลที่เป็นลายพิเศษมาลอสซี่นะครับ จะเป็นเพียงแค่สีสันและลายกราฟิกเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีชุดของแต่งหรือชิ้นส่วนของทางมาลอสซี่เข้ามาด้วยนะครับ และจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทจากโมเดลปกติ นอกจากนี้โมเดลนี้จะไม่ได้เป็นโมเดลแบบ limited หรือจำนวนจำกัดนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับ Dragster สามร้อย ไม่ใช่สกูตเตอร์นะครับ อันนี้ทางผู้บริหารบอกมาเลยนะครับ เพราะว่า งานนี้หลายๆคนน่าจะคิดว่าเจ้า Dragster สามร้อย คันนี้เป็นสกูตเตอร์นะครับ ขอบอกไปเลยนะครับว่าคันนี้จะไม่มีวันตอบโจทย์คุณได้ในแบบที่สกูตเตอร์คันอื่นทำได้นะครับ เพราะมันไม่มีช่องเก็บของใต้เบาะแบบที่สกูตเตอร์มีนะครับ แต่มันคือ Dragster นะครับ เป็น sport bike แนวใหม่นะครับ ประเด็นที่ห้านะครับ อย่ากังวลเรื่องการ service เครื่องยนต์นะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเจ้า Dragster คันนี้มันใช้เครื่องยนต์ของทาง Vespa ที่มีจำหน่ายอยู่ในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องการ service นั้นไม่ใช่ปัญหาแน่นอน เพราะว่าช่างไทยเองก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แถมท้ายอีกประเด็นนะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่ประเด็นที่เกี่ยวกับ Dragster สามร้อย เป็นหลักนะครับ แต่ก็อยากจะพูดถึงสักเล็กน้อยนะครับสำหรับท่านที่คิดว่า สามร้อย ยังไม่พอนะครับ ทางแบรนด์ยังมี Dragster ห้าห้าเก้า Twin นะครับ ซึ่งจะเป็นโมเดลตัวท็อปสุดของทางค่ายในตอนนี้นะครับ อนาคตในช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้จะเริ่มเปิดให้ pre-order กันนะครับจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเก้า คัน แต่อาจจะต้องรอส่งมอบกันนานหน่อยนะครับสำหรับโมเดลนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Superbike Thailand ได้นะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Instagram หรือว่า TikTok ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ